You brought out the best in me. We had everything we needed. You put me aside and turned out the lights for no reason.
สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันเอง Apple is me Apple ขอนำเสนออาหารเช้านะคะ เป็นแซนด์วิชไข่ไส้ชีสนั่นเองนะคะเพื่อนๆหน้าตาน่าทานไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะตีไข่นะคะ ครั้งนี้ Apple ก็ใช้ไข่3ฟองนะคะ ใช้ไข่3ฟอง แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่2ฟอง3ฟองตามใจชอบเลยนะคะ โอเค จากนั้นพอตีไข่เสร็จแล้วก็จะใส่เกลือแล้วก็พริกไทยตามไปเพื่อรสชาติให้กลมกล่อมหน่อยค่ะ ตามใจชอบเช่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตีไข่ให้ออกให้เนียนๆเลยนะคะ พอไม่ให้มันแบบเป็นก้อนนะคะ โอเค แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เนยในบนกระทะนะคะ กระทะก็ตั้งไฟปานกลางนะคะ ไม่ร้อนเกินไป แล้วก็พอดี เราก็จะละลายเนยนะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำมันก็ได้นะคะ น้ำมันพืช น้ำมันงาข้าว หรือน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ แต่แอปเปิลจะใส่เนยไปนะคะ วันนี้ว่าให้อยากได้กลิ่นของเนย กลิ่นหอมของเนยอะค่ะ รสชาติก็จะดีกว่านะคะ แต่ก็จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ขอย้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ไฟก็ปานกลางนะคะ ไม่สูงเกินไปนะคะ ไม่งั้นไข่เราจะไหม้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาขนมปังไปชุบไข่หนึ่งด้านนะคะ แล้วก็กลับด้านอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นอาหารแบบว่าอาหารเช้าหรืออาหารว่างก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ใส่อะไรก็ได้ตามใจฉันนะคะ แล้วก็จะเพิ่มไปด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ นี่ค่ะ โอเค ใช้เวลาสัก1นาที2นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูซิว่าไข่จับตัวสุกหรือยังนะคะ เราก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะ พยายามที่ให้ไข่ให้ทั่วเลยนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ดูซิว่าไข่จับตัวดีกันหรือยังนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ จะกลับด้านกันนะคะ นี่ตามภาพเลยนะคะ กลับง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันสิว่า ง่ายขนาดไหนนะคะ แล้วก็ พรุบเลยนะคะ เพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าครั้งแรกไม่สำเร็จครั้งต่อไปก็ต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะ Apple ก็เช่นกันนะคะ ก็จากนั้น Apple ก็จะเติมไปด้วย ใส่ชีสลงไปเป็น2แผ่นนะคะ ชีสอะไรก็ได้ตามใจฉันนะคะ ตามใจเพื่อนๆที่ชอบนั่นนะคะ จากนั้น Apple ก็จะใส่แตงกวาไปนะคะ ส่วนเพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ ใส่สลัดอย่างอื่นตามใจฉันก็ได้เช่นกันนะคะ แต่วันนี้ Apple ขอเป็นแตงกวานะคะ เพราะว่ามีแตงกวาอยู่ในที่บ้านนะคะ จากนั้นเราก็พับไข่ข้างๆนะเข้าไปนะคะ โอเค ตามรูปภาพเลยนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค จากนั้น แอปเปิลก็จะเติมด้วย ketchup นิดหน่อยนะคะ รสชาติก็จะได้อร่อยนะคะ ketchup สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยมายองเนสนะคะ มายองเนสนิดหน่อยตามใจชอบเช่นกันค่ะ ตามใจเพื่อนๆเลยเพื่อนๆจะใส่อะไรซอสอะไรก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ นี่เราก็พับทุกอย่าง เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย เราก็จะกลับด้านเพื่อที่ให้ชีสมันละลายนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เพราะเราใส่ชีสไป2แผ่นใช่ไหมคะ โอเค จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย น่าทานไหมคะ บ๊ายบาย
Oh, yeah. Before you, I was just a shell, so stuck in the dark. You came and